ลุงตู่ แมลง มอง แตก เราต้องกดคนสุดท้ายบ้างนะเพราะว่า กดปุ๊บเราจะเลือกฟาร์มไง นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเลือกก่อนนะวันนี้ทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง BaKaa กับเกม RVO ไม่ใช่ ROV นั่นเองนะนะเวล4ก่อนเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปชู <laughs> ด้วยพลังของ carry พลังของ carry ลุมตีจนตาย เขาหายไปในหมดว่าไม่ใช่ว่าเขาเวท buff แดงเราแล้วเหรอ ไม่นะโอ้ยังไม่หายเว้ยเอาเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไร มาทำอะไรแถวนี้มาด้อมๆมองๆอะไรตรงนี้พ่อหนุ่ม เฮ้ยบน โอ้ยเห็นใครโผล่คนแรกก็จัดไปเลยเฮ้ยซานิดไปบนซานิดไปบน ทะยานฟ้า มอง แอก มาดิเอาสับ <laughs> สับคลิปเฮ้ยนั่นแหละตีไปเลยตีไปเลย เออมงสไลด์ลาดโอ้ ไม่ทันลาดไม่ทันอะไรวะ โอ้ยฟาร์มต่อกันนะชีวิตนี่ช่างสบายอะไรอย่างนี้นะ เพื่อนที่เรียนอยู่กันแบบสุขสบายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มแบบสบายสุข <laughs> เอา อะไรวะนี่อยู่ๆก็กดแข็ง <laughs> เอ้ยเห็นทีว่าฟาร์มมากจะไม่ได้แล้วล่ะนะออกไป gank ดีกว่านะฮะอุ้ยบน ว่าไงซานิดคุงยังไงดียังไงดียังไงดีเหินฟ้าเหินฟ้าแล้วก็ปล่อยแมลงทุบหัวนี่ไงยังไงเพื่อนเขามาเพื่อนเขามาว่ะ ขอโทษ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 ได้ไหมแหวนมาช่วยแล้วสวยเพื่อน เหินฟ้า ปล่อยแมลง โดดทุบหัวสไลด์นอนไม่ได้เลยเฮีย เข้าป่าต่อดีกว่าเลือดจะหมดแล้วโอ้โหกลางเยอะจัด กลางเยอะจัด เกือบตายเกือบตายทนไม่ไหวแล้วล่ะนะอยู่กันเป็นก้อนเป็นกลุ่มกันเหลือเกิน ไม่มีใครออกมาให้บวกเล่นเลย เขาไม่ยืนแหลมหน่อยอะอะไรอะ ไปบนด้วยกัน ไปหาอะไรเก็บ เหินฟ้า ปล่อยแมลง ทุบหัวสไลด์ตีแตก เอากดผิดกดผิดกดผิดเอาโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหตัวนี้มาสามเหมือนมาสี่อ๋อเจ็บ เฮ้ยนั่นไงแวนเหินฟ้า skill แมลงมองสไลด์แตก เฮ้ยสนิทสนิทสนิทจะตายแมลงสไลด์แตก <laughs> เหินฟ้า แมลงโมงโลกสไลด์ slow แล้วก็ปล่อยแมลงขอโทษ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  เอ๊ะว่าจะไม่ตายอยู่แล้วนะตายจนได้บัตรนายทำเจ็บแสบเฮ้ยบนบนเหินฟ้า เหินฟ้า โมงพัสุธาสไลด์ slow ทุกอย่างเลยนี่ไงมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยกลาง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 บับเต็มตัวเลยกูเหินฟ้า เหินฟ้าแล้วก็โมงพระสุธาสไลด์หนอนแตก อะไรอะไรอะไรสนิทมาดิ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 มา โอ้ยชักจะตายบ่อยเกินไปแล้วล่ะนะนาตายาคุงนายโดนแล้วนะนายกำลังจะโดนโอ้แล้วเขาอยู่กันโคตรเยอะเลยว่ะแล้วจะเอายังไงเนี่ย เย็ดเป็ดเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเหินฟ้าเหินฟ้าแล้วก็สไลด์ไปเลยหนีการจับกุม <laughs> แตกเฮ้ยรอเพื่อนรอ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  เหินฟ้า เดินมาไหมเดินมาไหม นี่ไงมองไปสไลด์สไลด์สไลด์แตกคู่แตกคู่แตก <laughs> มึงจบเพื่อน อย่าเพิ่งจบเฮ้ยนายอย่าโดนนะเพื่อนเถียวคุ้งเหินฟ้า เหินฟ้าปล่อยแมลงสมองโลกนี่สไลด์โดนทุกอย่างนี่ slow slow เฮ้ยมีแตกโอ้โห เหินฟ้า อย่าตีกู <laughs> อย่าตีผมขอโทษ แมลงมองแตก <laughs> เฮ้ย อะไรอะไรเรียกทำไมเฮ้ยกูไม่ได้ชื่อแวนนี่หว่า <laughs> อ้าวยอมแพ้อีกแล้ว และเป็นอีกครั้งที่พวกเราชนะอีกแล้วก็ตายอีกแล้วนะโอ้ตายตลอด
Gotta catch 'em all.